Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะคะคุณพี่ กุญแจได้มาเป็นแบบ smart keyless นะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะ แล้วก็เบาะหนังตึงๆแบบนี้นะพี่ๆนะ ใครสนใจนะคะ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะคะ คันนี้เลยพี่ๆจ๋า ต้องบอกก่อนนะพี่ๆนะ มีสีนี้นะคะ คันเดียวแล้ว ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบได้เลย เดี๋ยวเซลล์วันศุกร์จะพาไปทัวร์รอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะ วันศุกร์จะพาพี่ๆมาชมนะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ รถสีเทาสวยมากๆ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ พี่ๆจ๋า ใครสนใจดูคลิปนี้ได้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะ พี่ๆท่านไหนที่เอ่อสะดวกนะคะ เดินทางมาดูรถนะคะ พี่ๆมาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้นะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เข้ามาเจอเข้ามาลองขับขี่กันก่อนได้นะแต่ว่าพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะคะ มีบริการฝากเซ็นนะคะ ไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ พี่ๆจ๋า เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ได้เลยเหมือนพี่ๆนะคะ มาดูรถที่บริษัทเลยนะ เดี๋ยวจะพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ของคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถทักมาติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะ ศูนย์หกสี่ห้าสองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หก นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลย บี อี ดับเบิลยู นะคะ underscore ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะ ทักมาติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ พี่ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพแน่นอน คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นิดๆนะคะ ตลอดอายุสัญญาไปเลยนะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ เส้นสายเดินสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆ รับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถทุกคันของเพชรยนต์นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ หากตรวจเจอยินดีเอ่อรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินแน่นอนนะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ สวยเส้นสายเดินชัดแบบนี้เลยเงาเงาเลยพี่ๆ ตัวไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ไม่มีเอ่อรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ต้องบอกว่าสวยมากๆสำหรับคันนี้นะ อันติสนะคะ สีเทาคันนี้เด่นมากๆ ป้ายทะเบียนถือว่าจำง่ายนะคะ เก้ากไก่ดอเด็ก เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ เนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มนะคะ แนบชิดสนิทกันดีนะคะ ไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ พี่ๆจะได้มาเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ ล้อแม็กเดิมคันนี้จะเป็นเอ่อ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า นะคะ อาร์ สิบหก นะ ขอบ สิบหก นะคะ พี่ๆ ดอกยางลึกๆนะคะ ขับได้อีกยาวๆเลย ขับได้อีกยาวๆเลย ไม่ว่าพี่ๆจะขับในเมืองขับต่างจังหวัดนะคะ ขับไปไกลๆเนาะ ขับได้ยาวๆเลยพี่ๆจ๋า นี่คันนี้นะ แล้วก็นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ เส้นสายเดินชัดแบบนี้เลยพี่ๆ กระจกปรับฟ้าปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วในตัวนะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจจะได้มาเป็นแบบ smart keyless ด้วยนะคะ นี่กระจกนะคะ ปั๊มตาโตโยต้าแท้ทุกบานนะคะ ต้องมีปั๊มอย่างนี้นะ กระจกเดิมกระจกแท้นะคะ ปั๊มตาโตโยต้านะคุณพี่ ในส่วนของนะคะแผงประตูก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยเนาะสี two-tone สวยๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ มาดูหัวน็อตกันต่อนะคะ ดูยังไงเดิมไม่เดิมนะคะ หัวน็อตนี่เลยพี่ๆไม่มีรอยขันไข ไม่มีรอยแงะแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะน็อตเสาบีนะคะ อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะ เดิมๆดูไม่ยากนะคะ พี่ๆจ๋านี่หัวน็อตไม่มีการหมุนการไขการขยับนะคะ พี่ๆแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ ขอแอบดูนิดนึงนี่เม็ดอาร์คก็กลมๆนะคะ กลมๆคมๆนะคะ เรียงเส้นเรียงเม็ดกันแบบนี้สวยๆเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ วิธีการดูรถเนาะพี่ๆเนาะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถขับไว้เอ่อพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือกำลังหารถเอ่อขับไปทำงานเนาะขับไว้ใช้นะคะ แนะนำเลยนะพี่ๆนะรถบริษัทเพชรยนต์มีรับประกันแน่นอนนะคะ รับประกันหลังการขายนะคะ warranty มากมายเลยคุณพี่เนาะ นี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีการหมุนการไขการขยับนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆคมๆเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นรอยคีบ robot โรงงานนะคะ อันนี้ก็ดูเออเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ดูรถเนาะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ นี่เลยรอยคีบ robot โรงงานยังอยู่นะคะ พี่ๆ robot ก็จะคีบตัวถังตรงนี้ไปจุ่มสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องมีรอยคีบ robot โรงงานตรงนี้เนาะเพราะเวลา robot อันนี้เขาปล่อยอ่ะก็จะทิ้งร่องรอยตรงนี้ไว้นะคะ พี่ๆรับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆนะคะ พี่ๆเส้นสายเดินชัดๆ แบบนี้ให้เห็นกันเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้สะดวกสบายมากๆ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ มีมาให้แล้วทั้งหมด สอง จุดพี่ๆ นี่กล้องมองหลังมีมาพร้อมเลย พี่ๆท่านไหนที่ถอยหลังนะคะ ยังไม่ค่อยถนัดเนาะก็นี่คันนี้ค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้เราแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาเปิดนะคะ ด้านท้ายให้ดูดีกว่าว่า ภายในนะคะจะเป็นยังไงเนาะมา เปิดตรงนี้นะพี่ๆนะ คันนี้สวยและใหม่มากๆเลยพี่ๆจ๋ารถปี สิบเก้า นะคะ ใหม่มาก มาดูกัน นี่ อ่า หัวน็อตนะคะ เดี๋ยวเราไล่ดูจากหัวน็อตก่อนเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีการหมุนการไขการขยับนะคะ ด้านท้ายถ้าเรามาดูเราดูแค่หัวน็อตเราก็รู้แล้วเนาะพี่ๆเนาะ นี่ ไม่มีร่องรอยนะคะ การแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันแน่นอน เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะพี่ๆนะ กระจกนะคะ ปั๊มตาโตโยต้าเห็นไหม กระจกเดิมกระจกแท้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ ก็จะได้ไฟแท้ไฟเดิมไทโคอิโตะ นี่ ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะคะ นี่ภายในนะคะ ด้านหลังนะใส่ของได้เยอะเลย นี่ใส่ของได้เยอะนะคะ จุของได้เยอะแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าแน่นๆเลยนะคะ เปิดออกมาก็จะมีในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวยางตัวอะไหล่แม่แรง อันนี้สำรองไว้ให้นะคะ เผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินเนาะ พี่ๆจะได้หยิบในส่วนของตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ นี่ใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยช่องทางด้านล่างนะคุณพี่นะ ทักมาโทรมานะคะ โทรมา หาวันศุกร์โดยตรงได้เลยพี่ๆ นี่เส้นสายเดินสวยงามมากๆนะ นี่ล้อแม็กเดิมนะคะล้อแม็กเดิมดอกยางลึกๆนะคะ นี่ตัวแก้มไม่มีร่องรอยนะคะ การชนหนักเนาะแผงประตูนะคะสวยๆแบบนี้เลยใหม่กิ๊บนะ กระจกนะคะกระจกเดิมกระจกแท้นะคะปั๊มตาโตโยต้านี่กระจกเดิมกระจกแท้นะคะโครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยการหมุนการไขเนาะแล้วก็ให้ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นิดนึงนะคะนี่รอยคีบโรบอทโรงงานยังมีอยู่นะคะพี่ๆจ๋า มั่นใจได้เลยนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะในส่วนของตัวเบาะจะได้มาเป็นเบาะสี two-tone แบบนี้นะคะเบาะหนังตึงๆไม่มีย่นไม่มีขาดไม่มีคราบไม่มีเป็นขุยแน่นอน คันนี้นะคะได้เอ่อในส่วนของตัวแอร์เนาะได้แอร์หลังแบบนี้นะคะสะดวกมาก รถพร้อมใช้นะพี่ๆนะรถพร้อมใช้เลยนะคะพี่ๆได้ไปแล้วไม่ต้องมาคอยซ่อมทีหลังแน่นอน นี่แผงประตูนะคะกริบๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมเนาะโครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิม น็อตเสาบีนะคะหัวน็อตอยู่ครบๆนะคะแผ่นเพจนะพี่ๆไม่มีร่องรอยการแงะแกะเก่านะคะแผ่นเพจ นี่ยังมีอยู่เนาะประมาณนี้นะคะสำหรับภายนอกพี่ๆ ใครสนใจนะคะทักมาช่องทางด้านล่างได้เลยเดี๋ยวไปกันต่อนะคะไปดูภายในตัวรถกันต่อนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นโลไม่มีการกลับสีกอไมล์แน่นอนนะคะพี่ๆให้เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลย แล้วในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะพี่ๆจะได้มาเป็นพวงมาลัยสามก้านมัลติฟังก์ชันแบบนี้หุ้มหนังด้วยนะคะพี่ๆ โทรนะคะรับสายโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะคะพี่ๆนะ บลูทูธนะคะมีมาให้ แอร์ ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะปุ่ม function control นะคะนี่โหมดกันลื่นกันถลายมีมาให้นะพี่ๆนะนี่สภาพนะคะสวยๆ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะคันนี้ แอร์แบ็กมีมาให้แล้วทั้งหมดเจ็ดใบพี่ๆจ๋านี่สภาพใหม่กริบๆแบบนี้เลยนะนี่ภายในตัวรถนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะทีละมุม หลังคานะคะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะเบาะหนัง ตึงๆนะคะสี two-tone แบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะดูคลิปนี้เหมือนมาดูรถที่บริษัทเลยนะคะอ่ามีบริการฝากเซ็นนะคะไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะพี่ๆจ๋าคันนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะก็ติดต่อช่องทางด้านล่างมาได้เลยเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับภายในตัวรถนะคะคุณพี่เดี๋ยวต่อไปนะคะวันศุกร์จะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ดูกันต่อนะคะพี่ๆสำหรับด้านหน้าห้องเครื่อง ขออนุญาตนะคะไล่มาเลยจากหัวน็อตนะพี่ๆนะไม่มีร่องรอยนะคะการหมุนการไขการขยับเลยนะคะพี่ๆโครงสร้างเดิมนะคะโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะนี่พี่ๆเบ้าโช้คนะคะเม็ดอาร์คนะคะกลมๆคมๆแบบนี้นะไม่มีร่องรอยการแกะการแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะไฟนะคะก็จะได้มาเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะพี่ๆนี่ไฟแท้ไฟเดิมนะคะโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนสติกเกอร์นะคะป้ายคำตรงคำเตือนนะคะข้อควรระวังนะคะอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะพี่ๆจ๋าหัวน็อตเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะแล้วก็นี่เห็นไหมมีปั๊มนะคะโตโยต้านะไม่มีการ เออปรับเปลี่ยนโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆรูระบายอากาศนะคะ อยู่ครบๆไม่โดนเงาะไม่โดนแงะโดนแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้เลยนะ ห้องเครื่องนะคะใหม่กิ๊บๆแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าไม่มีคราบของเหลวหรือว่าคราบน้ำมันรั่วซึมแน่นอนสำหรับคันนี้เนาะนี่เราเอาไปเดี๋ยวต้องเอาไปเก็บงานพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บงานกันอีกทีหนึ่งนะภายในนะคะ ห้องเครื่องแน่นๆเลยคันนี้นะคะจะเป็นห้องเอ่อสี่สูบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าพี่ๆจ๋า ถือว่านะคะขับขี่ปลอดภัยสบายหายห่วงนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ วันศุกร์มีแถมในเรื่องของรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งปีเต็มๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากออกรถก่อนสงกรานต์นะคะ รีบทักมาได้เลย โปรโมชั่นนะคะ แถมประกันห้องเครื่องนะคะหนึ่งปีนะคะ เต็มๆไปเลย พี่ๆสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย อยู่ที่ไหนนะคะ เข้าศูนย์โตโยต้าที่นั่นเนาะพี่ๆเนาะใครสนใจทักมาช่องทางด้านล่างนะคะ พี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย หากวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ไม่ครบถ้วนประการใดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ